ว่ากันว่าการแต่งงานกับสามีที่ดี ไม่ดีเท่ากับการเลือกแม่สามีที่ดี ถูกไหม
แม่ชอบทำอาหาร แล้วก็ชอบทำงานบ้านด้วย
ใช่ครับ แม่ผมเนี่ยเป็นคนขยันมากเลยนะครับ ถ้าพวกคุณแต่งงานกับผมเนี่ย ต้องมีความสุขมากแน่ๆเลย
บอกก่อนเลยนะ มือแม่เนี่ยโดนน้ำไม่ได้
ขอโทษด้วยนะครับพอดีผมตามใจแม่จนเสียนิสัยหมดเลย
งั้นฉันเลือก คนนี้ค่ะ
พี่แอร์นี่พี่โง่ปะเนี่ย พี่เลือกแม่ผัวที่ขี้เกียจแบบเนี้ยสรุปว่าพี่จะให้แม่ผัวมาดูแลพี่ หรือพี่จะเป็นคนดูแลแม่ผัวเองอะแล้วถ้า แต่งงานกันไปนี่พี่อยากเป็นคนใช้หรอ พี่ลองคิดดูดีนะ
ชมพู่ ที่พี่เลือกแม่คนนี้เนี่ยเพราะพี่อยากมีชีวิตที่ไร้ความกังวลเหมือนเขาไง สถานการณ์ของแม่สามี สะท้อนถึงทัศนคติของผู้ชายที่มีต่อผู้หญิงในครอบครัว
แอร์ ทำไมซื้อของมาเยอะจังเลยอ่ะคราวหลังเนี่ยเรียกเทนนะเทนจะได้ไปช่วยถือ ถือคนเดียวนี่เหนื่อยแย่เลยใช่ไหมล่ะ
เทนว่าใช้เงินเก่งเกินไปไหม
แม่เทนเคยสอนว่าถ้าภรรยาใช้เงินเก่งเนี่ยสามีจะเจริญไง และบัตรที่เทนให้แอร์ไว้ใช้เนี่ยแอร์ใช้ได้ตามใจชอบเลยนะ
โอ้ยไปช้อปปิ้งมาหน่อยจังเลยอ่ะ
แม่ครับคราวหลังถ้าแม่ไปช้อปปิ้งเนี่ยเรียกเทนไปด้วยนะจะได้ไปช่วยถือไง กลับมาเหนื่อยๆหิวน้ำใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเอาน้ำให้กินนะ
น่ารักที่สุด
มาแล้วจ้า
ตัดเปรี้ยวเชื่อพี่
แม่ ก็ผมบอกแม่ไปแล้วไม่ใช่เหรอผัดผักมันต้องผัดน้ำอ่ะแม่ผัดน้ำมันมาทำไม นี่แม่หูหนวกเหรอ
โทษทีจ้ะ เดี๋ยวไปทำให้ใหม่
แพท พี่ว่าเรามาเปิดร้านชานมใต้ตึกกันเถอะ ใช้งบแค่500,000ก็พอแหละ
แต่ชมว่าแถวเนี้ยเขามีแต่คนแก่นะ ใครเขากินชานมกันนะ
เนี่ย ไม่เห็นเหรอผู้ชายเขาคุยกันอยู่ เข้ามายุ่งทำไม บอกไปตั้งกี่ทีแล้วเรื่องเงินในบ้านเนี่ยไม่ต้องมายุ่ง นี่มองอะไร ถ้าว่างมากไปช่วยแม่ทำกับข้าวดิ
แพทริกเป็นคนพูดเองไม่ใช่หรอว่าก่อนแต่งงานจะไม่ให้ชมทำอะไรเลยอะ
นี่ชมพู่ แม่ผมเขาแก่ลงทุกวันทุกวันนะ ถ้าคุณไม่ทำแล้วใครจะทำ หรือจะให้ผมทำกินเอง
คุณป้าคะ นี่มันกี่โมงแล้วคะเนี่ย ป่านนี้พี่แอร์เพิ่งตื่น แถมยังสั่งแก๊ปกินอีกอะค่ะ คุณป้าไม่คิดจะว่าอะไรพี่แอร์เขาบ้างเหรอคะทำตัวไม่เห็นเหมือนลูกสะใภ้เลยอะ
จะไปว่าอะไรเขาล่ะ ถ้าป้ายังไม่แก่นะ ป้าตื่นสายกว่าแอร์อีก นี่แอร์
คะ
ไว้ตอนเที่ยงเนี่ยช่วยสั่ง KFC ให้แม่ด้วยนะลูก แม่อยากกินทาร์ตไข่
ได้ค่ะ ถ้าแม่สามีมีชีวิตที่ดี ลูกสะใภ้ก็จะมีชีวิตที่ดีเหมือนกัน
โอ้ย แพทแม่รู้สึกปวดหัวไหล่อ่ะแม่ว่าจะไปหาหมอซะหน่อย
โอ้ยแม่ แก่แล้วก็แบบเนี้ยจะไปหาหมอทำไมเปลืองตังค์เปล่าๆเนี่ย
แม่คะ แม่ลองใช้เครื่องนวดนี้ดูไหม
ไปซื้อมาทำไม
อ๋อคือหนูทำงานหนูก็ชอบปวดไหล่เหมือนกันนะคะ
โอ้ยนี่ชมพู่วันๆนั่งทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เนี่ยเหรอมันจะไปเหนื่อยอะไรนักหนา ตอนที่แม่คลอดเจ้าแพทอะนะคลอดเสร็จก็ไปทำไร่ทำนาเลยไม่เห็นจะเหนื่อยเลยไร้สาระเอาไปคืนเดี๋ยวนี้เลยไป
แม่ครับแม่ช่วยตัดสินให้ผมหน่อยได้ไหมครับผมกับแอร์เราแต่งงานมาเป็นปีแล้วอะและอีกอย่างผมก็อยากมีลูกด้วยอะผมผิดตรงไหนอะ
แต่แม่คะแม่ก็รู้ใช่ไหมคะว่าในหัวหนูมีแต่เรื่องงานอะ
นี่เรื่องเราสองคนน่ะคุยกันเอาเองแล้วกันนะแม่จะไปเที่ยวกับพ่อไปกันนะ
แม่คะ
ฮะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
จ้า
เฮ้ยแม่ แม่ทำอะไรของแม่เนี่ย
ท่านี้ไม่ได้ถ้าทำแบบนี้ไม่ได้ลูกชายแน่เลย
แม่คะ แม่ไม่มีอะไรให้ทำแล้วหรอคะนี่ถ้าแม่ว่างอ่ะแม่ก็ไปทำกับข้าวก็ได้นะคะ
แม่น่ะทำงานบ้านมาตลอดถ้ากลัวแม่จะว่างนะก็รีบมีหลานให้แม่สิ
แม่ วันๆแม่ต้องแอบจับผิดหนูแบบนี้เมื่อไหร่หนูจะมีอารมณ์ล่ะคะ
นี่ ดูแฟนลูกพูดสิผู้หญิงแบบนี้ต้องสั่งสอนให้ดีๆเลยนะดูพ่อแกเป็นตัวอย่างสิ
ครับ
พี่แอร์ พี่นี่โชคดีมากเลยนะที่เลือกคนถูกอ่ะบ้านชมนะวันๆเอาแต่ทะเลาะกันนี่จะหย่าตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะ แต่แม่ผัวพี่นี่ก็ไม่ไหวนะวันๆเที่ยวเก่งมากเลยอะแล้วถ้าวันหนึ่งพี่แอร์มีลูกขึ้นมาทำไงอะแล้วใครช่วยเลี้ยง
ก็ถ้าสมมติพี่มีลูกขึ้นมาจริงๆอ่ะ ก็ยังมีพ่อเทนไงที่ช่วยเลี้ยงลูกให้พี่
อืมมันก็ใช่แหละ ผู้ชายครอบครัวพี่นี่ดีทุกคนเลยอะ
ลูกชายที่เขาโตมาในสภาพแวดล้อมแบบเนี้ย เขาย่อมรู้ว่าผู้หญิงเนี่ยควรอยู่อย่างสุขสบาย เทนเขาก็เลยดีกับพี่มากเลยไงจริงๆพี่ไม่ได้เลือกแม่สามีหรอก แต่พี่เลือกครอบครัวที่ดูมีความสุขแล้วก็ดูมีความมั่นคงมากกว่าเพราะสิ่งพวกนี้เนี่ยมันสามารถส่งต่อถึงรุ่นสู่รุ่นได้
แอร์ เทนปอกแอปเปิลที่แอร์ชอบมาด้วยนะรีบกินสิ
มา